โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปเปิดเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ สวัสดีครับผมจากร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับ วันนี้ผมจะมานะครับผมทำคลิปทดลองก่อนส่งนะครับผมแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าท่านอื่นที่ยังไม่เคยได้ใช้งานที่ยังไม่เคยรู้จัก Power Mix รุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นการนะครับผม ตรวจสอบแล้วก็แนะนำนะครับผมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมจะแนะนำนะครับผมเป็นยี่ห้อ นะครับผมเป็นยี่ห้อของ NPE นะครับตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า PMD หนึ่งห้าศูนย์ MP3 นะครับผม หนึ่งห้าศูนย์ นี้ย่อมาจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วน MP3 ที่ต่อท้ายนี่ก็คือมันสามารถเล่น MP3 Flash Drive ได้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับผม ฟังก์ชันหน้าเครื่องนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผม นะครับสเปคของมันก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผม อ่าทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวนี้นะครับผมสามารถเสียบไมค์ได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม นะครับแล้วก็ จะมี เอ ยู เอ็กซ์ ให้สองช่องนะครับสองช่องนี้สามารถนะครับผมต่อ ซี ดี หรือว่าต่อโทรศัพท์ได้เลยนะครับให้มาสอง Channel นะครับผม แล้วก็จะมี Echo ให้นะครับผมฟังก์ชัน Echo นะครับตรงนี้นะครับผม นะครับโซนทางฝั่งนี้ก็เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับผมเสียบ เอส ดี card นะครับผม ปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นปุ่มข้ามเพลงหยุดเพลงปุ่มโหมดอะไรทั่วไปนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม เบส กลางแหลมให้ด้วยนะครับผม ส่วนปุ่มนี้นะครับผมก็จะเป็นอ่าปุ่ม ให้เราเลือกว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์หรือไม่นะครับสมมติว่าเราเสียบไมค์นะครับผมช่องที่หนึ่งนะครับผมถ้าเรา ถ้าเรากดนะครับมันก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมก็เราก็มาควบคุมทางฝั่งนี้นะครับผมนะครับจะมีให้ทั้งหมดสี่ Channel นะครับผม ข้างล่างนี้นะครับผมปุ่มแรกจะเป็น Reout นะครับก็จะต่อไปหา Mixer หรือว่าต่อไปหา Power นั่นเองนะครับผมสองช่องนี้เหมือนกันนะครับทำหน้าที่เหมือนกันนะครับผมเป็นขาออกต่อไปหาขยายตัวอื่นหรือว่ามิกเซอร์ตัวอื่นนะครับส่วนปุ่มนี้นะครับผมจะเป็นคล้ายๆว่าเอามิกเซอร์จากเครื่องอื่นมาต่อเข้าแล้วก็ใช้อ่า power amp จากเครื่องนี้ส่งออกไปนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ Double Out นะครับผม Double Out นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับผมคล้ายๆกับปุ่มนี้นะครับ เป็นเสียงออกนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นนะครับผมปุ่มเร่งเสียงนั่นเองนะครับ เป็นปุ่มเร่งเสียงนั่นเองครับผม ส่วนปุ่มนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มอ่าไลน์นะครับผมเป็นปุ่ม line horn นะครับผม ถ้าเราไม่กดเนี่ยคุณภาพเสียงมันจะตัดตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับผม ถ้าเรากดลงนะครับ มันจะตัดความถี่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นะครับผมก็คือใช้กับ horn นั่นเองนะครับ ถ้าไม่กดใช้กับลำโพงทั่วไป นะครับ ถ้าเรากดลงนะครับ ให้ใช้กับ horn นะครับผม มันจะตัดเสียง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ให้เราเลยนะครับ ก็คือตัดเสียงเบสออกนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ฟังก์ชันหน้าเครื่องก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือจะมีพัดลมอยู่ ข้างๆนะครับผม อันนี้ก็คือทางด้านหลังนะครับผมด้านหลังจะมีอะไรบ้างนะครับผม หนึ่งคือฟิวส์นะครับอันนี้คือฟิวส์เนาะอันนี้ก็คือสายที่เราต่อกับไฟบ้านนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ช่องที่ต่อกับไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถใช้กับไฟแบตเตอรี่ได้นะครับผมมีฟิวส์ตัดให้นะครับผมโซนทางฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นโซนที่ไว้ต่อกับลำโพง horn หรือว่าลำโพงกลางแจ้งของเรานั่นเองนะครับผมนะครับผมจะแนะนำทางฝั่งนี้ก่อนนะครับผมมันจะมี สี่ โอห์ม แปด โอห์ม สิบหก โอห์มนะครับผมสมมุติว่า horn นะครับผม horn หนึ่งตัวมันจะเป็น สิบหก โอห์มใช่ไหมครับผมถ้าเราต่อ horn แค่ตัวเดียวเราก็ต่อขั้วบวกไว้ที่ สิบหก โอห์มแล้วก็ ขั้วสีดำขั้วลบก็ต่อที่ช่องสีดำนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามี horn สองตัวก็ให้ต่อนะครับก็ให้เราต่อขั้วบวกที่ช่อง แปด โอห์มนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นขั้วลบเหมือนเดิมนะครับผมสมมุติว่าเรามี horn ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม ถ้าเรามี horn ทั้งหมดสี่ตัว ก็ให้มาต่อช่องนี้นะครับผม ก็ให้มาต่อช่องสี่โอห์มนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ต่อ horn เป็นแบบไหนนะครับมันจะมีทั้งแบบอนุกรมแล้วก็ต่อแบบขนานนะครับผมก็ อยากให้ทุกท่านนะครับผมคำนวณโอห์มให้มันลงกับช่องที่เราเสียบด้วยนะครับนะครับผม ส่วนทางนี้จะเป็นนะครับผมจะเป็นช่องลายนะครับผม ถ้าเรา วิธีใช้นะครับผมสมมุติว่าเราปรับ horn ไว้ที่เจ็ดสิบโวลต์แล้วก็ให้ต่อช่องนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับ horn ลูกลูก horn ของเรานะครับผมถ้าเราปรับเป็นที่หนึ่งร้อยโวลต์ก็ให้ต่อทางช่องนี้นะครับผม อันนี้คือฟังก์ชันของลูกลายนะครับผม ส่วนตัวนี้จะคือจะเป็นอ่าไม่ได้ผ่านลูกลายนะครับให้ต่อทางฝั่งนี้นะครับผม นะครับ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมใช้งานง่ายนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเสียบไฟแล้วก็ลองต่อลำโพงเปิดเพลงให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมจะไปต่อกับลำโพง สิบสอง นิ้ว หนึ่ง ตู้นะครับ หนึ่ง ตู้นะครับ ตู้ลำโพงผม สิบสอง นิ้ว หนึ่ง ตู้ หนึ่ง ดอก มันจะเป็นดอก แปด โอห์ม นะครับ ถ้าเป็นดอก แปด โอห์มเราก็ต่อช่องนี้เลยครับ ช่อง แปด โอห์มเลยขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ ก็ต่อช่องนี้เลยสีดำนะครับ อันนี้คือลำโพงที่ไม่มีลายให้ต่อฝั่งนี้นะครับ ถ้าเกิดฮอนที่มีลายก็ค่อยมาต่อฝั่งนี้นะครับผมง่ายๆเลยครับผมลำโพง แปด โอห์มก็ต่อช่อง แปด โอห์มนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดเพลงให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ จะเปิดเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์ให้ดูนะครับผม ก่อนที่จะเปิดนะครับ เราต้องลดเสียง volume ลงก่อนนะครับผม ลดเสียง volume ลงก่อนนะครับ เช่นกันครับ ถ้าเราจะเสียบไมค์ก็ลดเสียง volume ลงก่อนนะครับผม โอเค เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วเปิดเครื่องครับผม นี่ครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับผม เวลามันก็จะเดิน นั่นหมายความว่านะครับผมคือ อันนี้คือเปิดเครื่องแล้วนะครับผม มันเดินแล้ว แล้วก็หมุน volume ขึ้นมานะครับ มีเสียงนะครับ ฟังดูเหมือนเสียงจะเบานะครับ ฟังดูเหมือนเสียงมันเบานะครับผม เร่งตัวไหน โอ้ มันต้องเร่งตรงนี้นะครับผม เนี่ย ถ้าเราเล่นผ่าน MP3 ถ้าเราไม่เอา volume ตัวนี้ขึ้น เสียงมันจะไม่ดังเลยนะครับ เสียงจะเบามาก นี่ครับ โอเคนะครับผมคุณภาพเสียงก็ไม่เลวเลยนะครับผมเสียงดีเสียงใสดีนะครับ เวลาเราเปิดเพลงให้เราดูไฟตรงนี้นะครับผมถ้าไฟคลิปมันขึ้นเนี่ย แสดงว่านะครับแสดงว่ามันสุดแล้วนะครับผม ถ้าเราเปิดไปเนี่ยถ้าไฟคลิปตรงนี้ไม่ขึ้นก็แสดงว่านะครับมันยังทำงานได้อีกเยอะเลยนะครับผมก็คือมันยังไม่สุดนะครับผม แรงเลยนะครับผมก็ แนะนำเลยนะครับผมสำหรับนะครับผมสำนักงานนะครับผมตาม โรงพยาบาลนะครับผมหรือไม่ก็ พื้นที่ราชการนะครับผมจะใช้เยอะมากเลยนะครับผมส่วน Power Mix ตัวนี้นะครับผมตามวัดนะครับ ก็ใช้กันเยอะตามโรงเรียนนะครับผมพื้นที่ราชการทั่วไปนะครับผมใช้เยอะนะครับผม ถือว่านะครับคุณภาพเสียงก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับผมตัวเครื่องก็ดูแข็งแรงนะครับผม ก็ดูแข็งแรงก็ดูสวยนะครับผม ตัวไม่ใหญ่มากตัวเครื่องขนาด สอง ยู นะครับผมความลึกก็จะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับผม นะครับ สูง สอง ยู ลึก สิบห้า นิ้วก็ พอเหมาะพอควรครับผมสำหรับ Power Mixer นะครับผม ของ NPE นะครับผมยี่ห้อนี้นะครับผมเป็นยี่ห้อที่ ตีตลาดแล้วก็ทำตลาดมานานพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าไว้ใจได้นะครับผมสำหรับ Power Mix ตัวนี้ทนทานแน่นอนเลยครับผมโอเคครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้นะครับ Power Mix ตัวนี้นะครับผม Power Mix NPE รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ MP3 นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ MP3 ตัวนี้นะครับผม ราคาจะอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะครับราคาอยู่ หกพัน ต้นๆนะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสั่งกับร้านเราได้เลยครับผมส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับผม ไลน์ก็จะเป็น ไอ ดี ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม เช่นกันครับผมร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับผมสาขาสกลนครนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องจากทุกท่านไปแล้วนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ